สบายดีพี่น้องปองปลายเบิด์ทุกคู่ทุกคนเนาะมื่อวานกบมาพบกับห่าวอีกแล้วเนาะกับซองมีขาวลาวเนาะทุกคนเนาะเมื้อฮานจะพาทุกคนมาเลาะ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 ตามสายทางเนาะสายทางเล็กเก้านะทุกคนเนาะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศริมแคมทางเล็กเก้าทุกคนเนาะนี่มันแทนทางเล็กเก้าเขตบ้านนาบ่อหาบ้านพุนมูอเมืองไทปปนแข่งสวรรค์เขตนะทุกคนเนาะ <Web. S 2> <iri> เห็นบ,บ่บรรยากาศมันนี้แบบอืบรรยากาศมันโคตรได้เลยทุกคนวิวดีแห่งมันนี้เนอะทุกคนเนาะบรรยากาศดีแหงวิวโคตรได้เลยมันนี้อือากาศแบบบุดห่มร่มเย็นนะทุกคนเนาะแล้วถ้าจะพาทุกคนมาเลาะเบิ้งนํากันเลยทุกคนเนาะอันนี้มันเอืนอมาสายทางเล็กาวเนอะทุกคนเนาะ เชื่งสายทางเส้นนี้มันจะไปปองเซอประเทศเวียดนามหล่อนทุกคนเนาะใช้ระยะเวลาแต่บาน,นาโบไปหาประเทศชายแดนประเทศเวียดนามเนี่ยจะใช้เวลาอยู่วโมงมันประมาณถ้าขี่รถจักษไปก็ประมาณ40นาทีเนาะทะเลงหกสิบกิโลเมตรต่อชัปดาห์นะทุกคนเนาะระยะทางนี่ก็สิประมาณ45ลักเนาะแต่นี่ห,หาชายแดนประเเวียดนามนทะทุกคนเนาะ ที่เขาจะบึงสังขี่รถไปแล้วก็จะสังเกตบึงแคมทางเนาะจะมีทงหน้าแล้วก็มีป่านะทุกคนเนาะเห็นบ่ทอทงน้าเพื่อนกำลังวานกาเนาะเคยจะฮอดเราดูเห็หนนาเลยเด้ยามนี้เดียวเพื่อนวานกาได้ดำนาในระยะการขี่รถไปอ,อันบึงแคมทางของเขาเนะบึงบรรยากาศริมทางของเขาก็จะสังเกตเห็นรถบรรทุกเนาะเพื่อนแก้สินค้าไปมาเนาะเพราะว่าเขตในเป็นเขตการค้า ไปค่อยสายแดนน่ะนะเพื่อนจะเอาสินค้ามาไปเวียดนามเข้ามาส่งรวกาบางทีก็จะแก้สินค้ายุลาไปเวียดนามน,นะบางทีก็แก้สินค้ามาเตไทยนนไปเวียดนามเลยแล,แล้วแล้วฮะการมฮอนเขตของบ้านพูนงเนะทุกคนเนาะสังเกตไปนํำกันแลนะ้วเนาะทุกคนเนาะ เบืงวิวไปน้ากันมพร้อมกันเลยเด้อเห็นบอฮะกำลังกาวเข้ามาฮอดพุ่นม่องนะทุกคนเนาะนี่ฮะก็มาฮอดพุ่นมงนะ่งแล้วส่วนใหญ่จะมีแต่สังเกตบางเห็นแต่รถดอันรถดพวงคันใหญ่ๆอย่างซีนารเทวทางนะเนาะรถดแกสิคาเนาะนี่ฮะมาฮอดเคสของบ้านพุ่นม่งแล้วก็สังเกตเบื้องแคมทางเนาะทุกคนเนาะนี่ เป็นชอมลายแคมทางก็จะเป็นพระเนตรเฮิร์น,เ,เ,นเป็นทรงฮานานะขายครึ่งไปนําแล้วก็อยู่ไปนําเนาะทุกคนเห็นไหมเฮิร์นจะลายจะภูมีเฮิร์นแคมทางจะตั้งเป็นเฮิร์นแบบทรงฮานขายครึ่งย่อยแล้วก็เฮ็ดเท่คนเศร้าเฮ็รหนานเสริมสวยเนาะ นี่คือปั๊มน้ำมันนะทุกคนเนาะปั๊มน้ำมันก็ปิดบริการโซ่ข่าวเนาะน้ำมันเมื่อช่วงนี้เคสเซปูนรับปิดบริการ,การาหลายปั๊มนะทุกคนเนาะปิดบริการสซข่าวหลายปั๊มเพราะว่าน้ำมันช่วงนี้มันกระคาดนะทุกคนเนาะคือเขาูที่เห็นอยู่ในข่าวาแล้วเนาะนี่ฮาก็จะขี่มาบึงบรรยากาศเรียบๆตามทาง การน,น้ำรงชีวิตของประชาชนอยู่แถวนี้ก็คล้ายๆคือก,กันกับเคสเอืนเอ่นๆนะทุกคนเนาะระดูนี่ก็จะไมๆๆ่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดนาปลูกพักเฮ็ดกาเรเกษตรส่วนหลายเนาะเดี๋ยวทางรู่มันก็นจะปลูกอ้อย เชื่องสองทางทางอันนี้ขี่ข้ามไปจากน้อยก็สิเป็นผ่านขูในหน้าในนึงก็จะเป็นเทศบาลเมืองเซปูนทุกคนอันนี้คือเพื่อนเอิ้นมาขู้ไปกกนะทุกคนเนาะ สมัยยังน้อยยังเคยขี่รถทีบมาได้เช้าๆแต่สามโมงเช้าขีา่รถทีท่พางโครวน,นี้ไปขายผักอยู่ตลาดเซปูนะโอ้ยโคตรยันผีเลยในช่วงเวลานั้นแล้ว,วกำลังก้าวเข้ามาสู่เขตเทศบาลเมืองเซปูนนะทุกคนกเนาะสังเกตเบืองนะทุกคนเนาะแผมทางเนาะทุกคนเนาะ สังเกตบ้างเห็นว่าจะมีบ้านมีเฮือนแบบเป็นทรงลักษณะแบบมาทางหน้าผู้แดงผู้เลยเมีเฮือนเข้มทางนะเพื่อนก็ติกา,าร์มาเฮือนฮานขายคือนไปพร้อมนะมี้านแปลงรถนี่ก็เป็นาป้านแปลงรถเนาะ นี่กำซ้ายมือห้าก็จะเป็นคิวรถเซปูนเวียงจันเนาะนี่ได้สังเกตทุกคนอันนี้จะเป็นคิวรถเนาะเซปูนเวียงจันแล้วก็สวรค์เวียงจันเนาะแล้วก็มีตลาดขายเครื่องของกินสูงอยู่ทางหน้าเนาะเฮือนแถวนี้ก็จะเป็นเฮือนแบบทรงลาวดื่มทุกคนเนาะเครื่องไม้เครื่องดินมแล้วก็เฮือนไม้ ฮา,ามาฮอดเขตตลาดเนาะไม่นี้ฝนตกบางทันกก็ปิดฮานไว้เนาะมาคายแรงแล้วเพราะว่าม่นด้ทมาคายแรงเนาะสังเกตเบืองฮานจะมาขาย,มขายมาไม้แนวกินเครื่องอุปโภคบริโภค,อโภคของกินข้าวของกินแห้งเนาะอันนี้จะเป็นโซนของ้านขายเสื้อผ้าของไอน้นงเวียดนามเนาะ นี่เป็นห้านขายของกินแห้งห้านขายเสื้อผ้าเดี๋ยวถ้าเขาพัานคุ้งตัวน,นี้ไปแล้วก็จะหอดอันมองจอดรถแล้วค่ะจะพาทุกคนเข้าไปรถบนงทางในเลยเนาะเพิ่นขา,ายอย่างแนมวมือน,นี้เนาะนี่แถวนี้จะเป็นโซนห้านขายคือเป็นข้าวเป็นอาหารแห้งเนาะแถวเนี้ยแล้วเขาจะเออเออจอดรถไว้ในนี้เราจะพาไปรถบึงทางในเลยว่า าไปให้ทุกคนเบิ่งเห็นเลยว่ามันมีเลยในยทางในนะทุกคนเนาไปไปเบิ่งน้ากันเลยไปคัะจ,จัจรยานทุกคนยางเขาตอกแตกตอกแตกตอกตอกตกโอก้คี้ตมแห้งเลยทุกคนช่วงในฝนตกฝนตกแบบเป็นมือเลยในมือนี้ฝนตกแหง้งฝนตกเทลงเทลงแน่จะเป็นอาหารทะเลนะทุกคน,นมีกุ้งมีปลาหมึก เป็นตลาดสุดทุกคนเนาะมีมาไม้แล้วก็มีพักมีโซลาจะเป็นอาหารแบบบ้านๆนเนาะนี่เป็นชนของเครื่องแหงโซลอะเป็นอาหารพื้นบ้านเนาะมีพักสุด ขอเจ้ทุกคนเบิง้งซ้นนี้ก่อนหนะาวันนี้นเนาะทุกคนเนาะโอเคขอบเจ้าลายๆสำหรับการติดตามชมแต่ต้นจนฮอดจบเนาะกล้าขอบใจมายัางนาทีนี้เลยเนาะแต่ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ซองในเด้อติดตามซองรับเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ้งคิมนี้จนจบจงมีความโชคในการใช้ชีวิตเล็กประสบ คนสำเร็จในหน้าทีการงานทุกคนเด้อ